สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องมาทุกวันรวยทุกวัน โชว์ skill ทำปลาขั้นเทพนะ วันนี้จะมา ผ่าคอปลาช่อนให้ดูนะ ว่าทำไมผมต้องผ่าแบบนี้ไว้โชว์ขาย ก็คือว่าร้านผมขายจำนวนเยอะเป็นร้านขายส่ง ก็เลยต้องทำแบบนี้ไว้ ถ้าเรามาขายทีละตัวแบบเหมือนตามตลาดนัดอะ ใครซื้อแล้วก็สั่งทุบแล้วทำอย่างเงี้ยนะ มันจะไม่ทัน ผมเลยต้องทำแบบนี้ไว้ครับ ผ่าคอเตรียมรอลูกค้าไว้เลย เวลาลูกค้ามาก็สั่งทำได้เลย ต้มยำมั่งแกงส้มมั่งอะไรแบบเนี้ย เราก็จะผ่าคอไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปดูวิธีการทำนะครับ ครับแป๊บนึงนะ เอาดีออกนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหั่นปลาให้ลูกค้าแป๊บนึงนะครับ สามโล สามโลนะพี่ พี่ตะกร้าฝั่งนู้นเลยครับ หยิบได้เลย อ่าตะกร้าพี่ไป นี่ลูกค้าก็สั่งหั่นสามโลเอาไปแกงส้มนะครับ สวยนะ <laughs> นี่ครับหั่นให้ลูกค้าสามโลแล้วก็ สี่สามห้าครับผม ทอนหกสิบห้าบาท ขอบคุณครับ โอเคไปต่อกันเลยนะครับ วิธีการผ่าคอปลาช่อน เราจะผ่าคอแบบเนี้ย แล้วก็เตรียมเอาดีออกไว้ ลูกค้ามาเลือกหยิบสั่งทำมาได้เลยต้มยำแร่ห่อหมกแกงส้มอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เสียเวลาต้องไปขอดเกล็ดอะไรเพราะแล้วเราเป็นปลาสดอยู่แล้วลูกค้าดูออก ปลาเป็นนะครับ ผมผ่าคอนี้ก็ผ่ามือขวานะ เนี่ย แต่ผมทำมือซ้ายแต่ผมผ่าคอมือขวา ก็ ลูกค้าจะได้แบบไปทำง่ายๆเพราะลูกค้าส่วนมากถนัดมือขวา เวลา เขาไปล้างอะไรมันก็จะได้สะดวกสบายเขา ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ อันนี้ผมก็ให้ลูกน้องตัดคีบขอดเกล็ดเรียบร้อยนะ ผ่าให้ดีที่ให้ดีต้องคือผ่าอย่าเข้าก้าง ช่วงท้องมันจะมีเนื้อกับก้าง ระหว่างตรงกลางมันจะมีก้างกับเนื้อแล้วก็คำคำ เราก็ผ่าไปถ้าผ่าเข้าก้างมันจะไม่ไปมันจะดังแกะแกะแกะ เราผ่าให้มันพอดี เนี่ย คือพุงมันจะไม่ติดก้างเลยตรงเนี้ย ลูกค้าซื้อพุงไปก็สามารถต้มยำกินง่ายๆไม่ต้องไปพะวงว่าจะมีก้าง เราผ่าแล้วก็จะเห็นดีดีอยู่หลังตับต้องเอาดีออก ดีนี่ขมมากนะครับเข้าตาแสบจัด แต่ดีปลาช่อนเอาไปใส่หัวได้นะเป็นยาแบบว่าบำรุงผมชั้นดีเลย มีลูกค้ามาขอซื้อประจำแต่ผมไม่ได้เอาตังค์ของผมให้เลย โอเคนะครับ ส่วนวิธีการตัดคีบอะ ถ้ามันยังไม่ตัดแบบนี้เดี๋ยวผมจะสอนนะปลาช่อนก็กางทำอย่างเงี้ยกางคีบออก เขียงมันลื่นนะกางคีบออกให้มันอ้าแล้วก็ตัด เอามีดกรีด มีดต้องคมนะถ้ามีดไม่คมกรีดหลังแบบผมแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะ โอเคนะครับ ผ่าผ่ามันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม แล้วก็จับ หักแบบนี้คอมันก็จะไม่หลุดนะ แล้วก็เฉือนลงไป แล้วก็ดีออก ดีต้องระวังระวังอย่าให้แตกนะ เอากี่ตัวครับพี่สองนะ เราขอทำปลาให้ลูกค้าแป๊บนึงนะครับ สองร้อยสามห้าครับโลแปด โลร้อยสามสิบ อันนี้ลูกค้าก็สั่งหั่นสองตัวนะ เนี่ยเวลาเขามาถึงก็จะไม่เสียเวลาเห็นไหม ทำได้เลย เรียบร้อย ครับไปต่อเลยนะ ก็ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาทำปลาให้ดูบ่อยๆเลย ส่วนมากที่ร้านผมขายหลักๆก็จะมีพวกเป็นปลาช่อนปลาดุกปลาตะเพียนปลาหมอ กบนก แล้วก็ปลาดุกหั่นปลาช่อนหั่น พวกนี้ครับที่มันจะมีทุกวัน ส่วนปลาแปลกๆยังไม่ค่อยมีนะปลาหลดปลาขาว ปลาเนื้ออ่อนนานๆมันจะมาทีหนึ่ง เพราะมันเป็นปลาแม่น้ำครับ ก็ร้านเปิดสี่ทุ่มนะครับปิดเที่ยง ก็ถ้าสนใจก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับ อยู่ตลาดสำโรง สำโรงเหนือนะครับ อยู่ตรงข้ามอิมพีเรียลตลาดอยู่ใต้ตึก เป็นตลาดกลางคืนนะครับขายส่งพ่อค้าแม่ค้า ขายคนกินด้วยนะครับก็ติด ก็มาดูกันได้นะครับ ปลาร้านผมเป็นปลาเป็นทุกตัวนะวิธีการน็อกให้มันตายผมก็ ดองน้ำแข็งนะครับ ใช้น้ำแข็งดอง โอเคนะครับถ้าชอบก็ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณครับ